ลุคชอ มองยาวๆ เปิดมาแล้วคาซิมิโร่มง เกป้าปัดปลายมือไปชนเสา แล้วไปควักออกมาจากประตู นักเตะแมนยูวิ่งไปหากรรมการ ลูกนี้เป็นประตูนะครับ แฟนๆปีนออกมาครับจะมาฉลองกับนักเตะ นักเตะเราก็วิ่งกรูเข้ามา ร่วมฉลองการฟื้นคืนชีพ ดูครับมาร์ติเนส the Butcher ของเรา กระโดดมาลากคอแฟนบอลมากอดครับ โอ้โห ได้ใจจริงๆ โคตรสะใจแฟนๆเลย นั่งรถมาจากโอลด์แทรฟฟอร์ด สี่ ชั่วโมง เพื่อสิ่งนี้ ทั้งกองเชียร์ ทั้งนักบอล ทั้งการ์ดก็มารุมมาตุ้มกันใหญ่ เกมยังไม่จบนะครับ ยังเหลืออีก สอง นาที แต่ก็ถือว่าฉลองได้แล้ว ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ได้นอกบ้านในนาทีบาป มันสะใจจริงๆ กัปตันบรูโน่เดินมาแสดงความดีใจกับคาเซมิโร่กอดกันกลม นักเตะของเราเริ่มทยอยกลับเข้าประจำที่ ส่วนบอสของเราก็ยังคงบอกให้บุกอย่างต่อเนื่อง ดีใจมากได้เห็นสปิริตผีฆ่าไม่ตายอีกครั้งหนึ่ง หลังจากห่างหายไปหลายปี แฟนๆในสนามยิ่งโคตรดีใจ เชียร์กันแรงดีไม่มีหมดตั้งแต่ต้นจนจบ มาร์ติเนสก็มากอดแสดงความยินดีกับคาเซมิโร่ด้วย เป็นการทำประตูลูกแรกในสีเสื้อของแมนยู และเป็นลูกสำคัญสำหรับเกมนี้ด้วย